สิบ จุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยในเขตอำเภอเมืองแพร่ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่เป็นหลัก เช่น ขับขี่ด้วยความประมาท ขับรถเร็ว เมาแล้วขับ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าท่านขับขี่มาถึงจุดดังกล่าว ต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ลดความเร็วก่อนถึงจุดเสี่ยง ขับขี่อย่างช้าๆ สอง ปฏิบัติตามสัญญาณหรือเครื่องหมายจราจรโดยเคร่งครัด เช่นไฟแดงต้องหยุด เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ต้องรอดูรถทางตรง และรถที่วิ่งมาทางขวา ถ้าปลอดภัยถึงเลี้ยวได้ สาม เวลาเลี้ยวรถขณะรถมาพร้อมกัน ตรงทางร่วมทางแยก ต้องให้รถทางขวามือเลี้ยวไปก่อน และให้เปิดไฟก่อนจะเลี้ยวอย่างน้อย สามสิบ เมตร สี่ รถวิ่งมาทางโท ต้องชะลอรถให้รถทางเอกวิ่งไปก่อน และให้หยุดรถหลังเส้นแถบขาว หรือไม่โผล่ล้ำออกมานอกถนน ห้า ทางร่วมทางแยกห้ามจอดรถ ไม่จอดซ้อนคัน หก สำคัญที่สุดต้องมีน้ำใจต่อกัน เคารพกฎจราจร แบ่งปันกันไป สิบ จุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยในเขตอำเภอเมืองแพร่ มีดังนี้ จุดที่หนึ่ง บริเวณโค้งสนามบิน เลยสนามบินประมาณ แปดสิบ เมตร จุดที่สอง โค้งสนามบิน บริเวณร้านขายปลาแห้ง จุดที่สาม สี่แยกสนามบิน จุดที่สี่ จุดกลับรถ บริเวณหน้าห้างบิ๊กซี จุดที่ห้า แยกสีชุม ข้างศาลจังหวัดแพร่ จุดที่หก แยกนาแหลม จุดที่เจ็ด โจโก้แม่ลาย จุดที่แปด แยกแม่คำแป จุดที่เก้าและจุดที่สิบ คือแยกพญาพล บริเวณอีซูซุและแยกสศิบุตร ด้วยความปรารถนาดีจากสภ.เมืองแพร่และกปท.